สวัสดีค่ะ พบกับพยากรณ์อากาศประจำวันพุธที่ 19 มิถุนายน 2567 ค่ะ สำหรับลักษณะอากาศในช่วงวันถึง 2 วันนี้นะคะ บริเวณประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบางพื้นที่ ส่วนฝนหนักยังคงเน้นไปทางด้านรับมรสุมของภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคตะวันออกค่ะ เนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย ประกอบกับมีความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามและอ่าวตังเกีย ซึ่งมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ในช่วงนี้ยังคงมีกำลังอ่อน จึงส่งผลให้บริเวณประเทศไทยช่วงนี้ฝนน้อยค่ะ แต่ยังคงมีฝนตกหนักได้บางพื้นที่ และเมื่อเปรียบเทียบกับภาพถ่ายดาวเทียม จะเห็นว่ากลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองส่วนใหญ่เกิดขึ้นอยู่ทางด้านทะเลอันดามัน ช่องแคบมาลากา และอ่าวไทยตอนบนค่ะ มาดูพยากรณ์ฝนสะสม 24 ชั่วโมงข้างหน้ากันบ้างนะคะ ทั้งในวันนี้และวันพรุ่งนี้โอกาสเกิดฝนส่วนใหญ่ เน้นไปทางด้านรับมรสุมของภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งอันดามัน และชายฝั่งของภาคตะวันออกค่ะ สำหรับคลื่นลมในช่วงนี้นะคะ ยังคงเน้นไปทางทะเลอันดามันตอนบน ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ที่มีคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบน คลื่นสูงประมาณ 1 เมตรค่ะ มาดูพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันบ้างนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร ชัยภูมิ อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-38 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิสูงสุด 35-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิสูงสุด 32-37 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียส สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียสค่ะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ